ไม่ได้เพื่อนเลยได้เพื่อนเลย ตายอะไรมาตายแล้วดี โอ้โหบอสอย่างเร็ว เออได้หมดไอ้ติดบั๊กให้หมดได้หมดไอ้เหี้ยติดบั๊ก บอสไม่ได้โง่นะแค่บอสฉลาดไม่เท่าเรา แม่งวันก่อนแม่งไปลงกับอีกทีมไงแม่งแล้วมันบังคับให้ร้องเพลงเนี่ยมันจะหลับแม่งเสียงแหบ บอสไปนะ ตายทั้งตัวเถอะบอสให้กูมีกำลังใจเพื่อน
ยังไม่ตายเลยนะ
จะใกล้แล้วแหละโอ้โหโอ้ยติดเผาไว้ ติดบั๊กตัวหนึ่ง ไหม ไอ้ติดบั๊กตัวนึงใช่
เดี๋ยวรอบต่อไปผมซื้อควันเอง
เกิดแล้วเดี๋ยว <coughs> ปาควันออกมาได้เดี๋ยวต้องยิง กลับมาก่อน ขึ้นเบียงเลยกลับมาปาเลยปาได้ปาเลย ได้ มันไม่ว่าปาไม่เดียว วัดติดเสาเออ ไป ก็เหลือกี่ตัว ตามไปก่อนหน้านี้นี่วะตามเลย
ผมเห็นเขาเล่นกัน60 นาทีกว่า
ตอนผมจบ55 นาที
เหรอ
55.51 ทีมที่เร็วที่สุด47 นาที เนี่ยตอนเนี้ยมันจบไปแล้วไม่พวกนั้นมันรู้หลักนะ
ใช่มันรู้หลังมันเล่นกันบ่อยนะนี่ผมเพิ่งถึงนี่ครั้งแรกนะเนี่ย
อืม
ผมเพิ่งเล่นด่านนี้ครั้งแรก
เฮ้ยเล่นใน เดียวไม่จบ ใช่ไหมล่ะ แต่ผมว่า มันก็สมควรให้ทำอะไรอย่างนี้คือมีคนแบบพูดคุยกันด้วยไม่ให้แบบ เฮ้ยบอส หอกอะไร ไม่ต้องขวางว่ะตอนทางมาลงอ่ะโอ้ไม่ทัน เออตอนตายอ่ะถ้ามันติดเสาอ่ะใช่ไหมพอมันหลุดมาได้อ่ะเออเราดักทางลงอ่ะแล้วมันจะติดตลอดเลย จนกว่าเราจะกระตุกไง
เออแต่ผมว่ามันอาจจะทำให้เรามาคุยกันนะพูดถึงเนี่ย
ใช่มันโอ้โหไม่สื่อสารนี่ใครแบบ
ใช่ถ้าไม่สื่อสารนี่ต่างคนต่างไม่รู้เรื่องเลยนะ
เล่นไม่ได้หรอก ใช่บาง
เล่นใครเล่นมัน
คนเห็นบอก normal ยังไม่ผ่านเลย หลังข้างหน้านะเออ รู้สึกว่าตายตัวนะเมื่อกี้ได้เสียงหน้าพินอ่ะ ใช่ใช่ ใช่แหละ ตรงนี้สองคือแค่คือบอสเจอแค่สอง ตายตัวตายตัวนั้นนี่ไว้
แต่ความจริงเว้ย
เดี๋ยวตัวเดียวเหรอ
เจ๋ง
อ๋อตายสามแล้วสิ ไม่ใช่สอง
มองไม่เห็นทางวิ่งเหมือนเดิม
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ความหวังอยู่ที่คุณคนเดียว
อีกชีวิต
ลากเลยเลย ตามหลัง
ด้วยกำลัง reload
รักษาแล้ว พอตายแล้วเหรอ ระวังไอ้อ้วนระวังถ้า ใคร คนเดียวเหรอ ไม่มันต้องเดี๋ยวมันจะมีกองทัพไอ้อ้วนออกมาเยอะแล้วซื้อควันให้คนซื้อควันให้คนเดี๋ยวซื้อเอง ไม่เดี๋ยวมันจะมีกองทัพไอ้อ้วนออกมาเยอะไงแล้วก็แบบโอ้ไอ้นั่นไง เดียวเลย
เราวิ่งหนีเหรอ
ไม่เราปาควันไงแล้วก็ยิง ชุดเดียวอ่ะ ปาเลยก็ได้เออปา เออ เดี๋ยวเรียก
เฮ้ยผมหยุดได้ไหมครับเฮ้ย
ไอ้ 50 นาทีเร็วกว่าทีมกูลงเองอีกโอ้โหย
แต่ผม
จะได้ปะเนี่ย
ไม่
มันไม่เล่นหมดมันไม่เล่นหมดผมไม่เคยเล่นมาเลยมันจะได้ปะ
ติดบั๊กบ่อย ได้ดิไม่ได้ได้ไงอ่ะคนโอ้
เดี๋ยวดูกัน
เสียวอ่ะเสียวไม่ได้ว่ะ เห็นคนลงเยอะเฟซอ่ะ
เดี๋ ยวผมโพสต์ ได้ไหม